สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนะครับ ธนาวิพุทธ Channel นะครับ คนสร้างเกษตรครับ วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันทำงานธรรมดานะครับ ที่หลังจากวันหยุดปีใหม่ของประเทศอิสราเอลผ่านไป2วันแล้วนะครับ วันนี้วันที่28นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมไปทำงานที่คำฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นคำของสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เป็นไว้ปลูกพืชผล แล้วก็พวกดอกไม้หน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่คำสวนไม้ประดับแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็ได้รับคำสั่งจากนายจ้างนะครับ ให้ตัดไม้ประดับนะครับ ตัดยอดไม้เพื่อนำไปปักชำต่อนะครับผม ก็ตอนเช้าก็ตัดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเลือกเอานะครับว่าเอายอดที่สวยงามนะครับ นี่ครับ อาจจะแพนกล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมครับ เราก็จะหาเลือกเอานะครับ ส่วนนี้นะครับ เราก็จะเอายอดที่ไม่โตสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปปักชำนะครับ ขนาดนี้นะครับ ถ้าเราเอาขนาดที่ใหญ่เกินนะครับ ก็จะเวลาเขาติดมาจะไม่สวยนะครับผม จะใหญ่เกินไปนะครับ นี่นะครับ แต่ต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ ผมเอามือหักเอานะครับเมื่อกี้ต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ เพราะว่าแผลเขาจะได้ไม่ช้ำนะครับ ครับเราก็เลือกเอานะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ขนาดนี้นะครับ เยอะนะครับ ก็ตัดเอานะครับผมนะครับมือเดียวก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากจะให้พี่น้องทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าการทำงานนะครับ ที่สวนเป็นแบบไหนนะครับ แต่ละวันนะครับ เราเจอหน้างานแบบไหนบ้างนะครับ ก็มีซ้ำๆกันไปแบบนี้แหละครับนี่ครับ เราก็จะเอาแบบนี้ครับ 4-5 แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็รีบถ่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเถ้าแก่ไม่ได้มาทำงาน2วันนะครับ รู้สึกว่าวันนี้แกจะขยันผิดปกตินะครับผม ตอนนี้กลับไปกินข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มานะครับผมนะครับ เราจะเอา24ยอดนะครับ ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้นับนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ7ยอดแล้วนะครับ เอา24ยอดนะครับผม ตัวนี้เอาง่ายครับ เราไม่ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ ก็เด็ดเอาเลยนะครับ เห็นไหมครับ8นะครับ 9ครับผม ก็สวยหน่อยนะครับ10นะครับเพราะว่า เขาจะแทง พอเขาออก หน่อมาแล้วนะครับเขาก็จะแทงออกมาแบบนี้ก็จะเป็นรากนะครับผม อันนี้ก็ดึงออกมาเลยนะครับ9นะครับ10นะครับเดี๋ยวค่อยไปแต่งทีหลังนะครับ11นะครับนี่ก็มีสวยๆทั้งนั้นเลยครับ แบบนี้นะครับผม12 13ครับ นี่ครับ14 15นะครับผม16 17นะครับ เราก็เลือกเอานะครับเพราะว่านี่ก็ ถ้าเราไม่เอาไปเขาก็จะแห้งนะครับ8 19 20นะครับก็จะเปื่อยทิ้งไปแบบนี้นะครับ2นะครับ23 24นะครับเสร็จแล้วนะครับ พอได้แบบนี้นะครับเราก็เอามาใส่กล่องไว้นะครับ วันนี้ร้อนมากครับเพราะว่า สวนข้างๆนะครับเขาเปิดน้ำสปริงเกอร์แล้วเขาก็เอาผ้ายางลงครับ ทำให้ลมไม่เข้านะครับผม พอลมไม่เข้าก็ร้อนครับอากาศร้อนมากเลยครับ แล้วก็เราจะมาใส่กล่องไว้ นี่ก็เป็นสวนที่ผมทำเมื่อวานนี้นะครับยังไม่รดน้ำนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้น้ำหมดนะครับ เดี๋ยวต้องไปตักน้ำมารดก่อนนะครับนี่คือปากชำแล้วนะครับถ้าไม่รดน้ำเขาก็จะแห้งเหี่ยวตายไปเลยนะครับ อากาศร้อนมากนะครับนี่คือชำเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ ครับผมตอนนี้ก็มาตัดถึงต้นนี้แล้วนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้ร้อนมากเลยนะครับแล้วก็ไม่มีลมเข้านะครับเพราะเขาปิดนะครับ เขาปิดเพราะเขาทำน้ำสปริงเกอร์เนาะร้อนนะครับ นี่ครับต้นไม้ตายเยอะแล้วนะครับ และต้นนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับขนาดมีน้ำนะครับน้ำเยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะครับ น้ำเยอะเกินไปไม่ไหวนะครับตายนะครับผม นี่ก็จะตัดนะครับประมาณ1กระถางก็ใส่3ยอดนะครับ ใส่24กระถางนะครับ กรรไกรก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผม เราก็จะเลือกยอดที่สวยๆนะครับ แต่ ตอนนี้ยอดสวยไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ พอตัดไปเยอะแล้ว พอขึ้นไม่ทันนะครับ ก็จะตัดนะครับ ได้กี่ยอดแล้วก็ไม่รู้นะครับประเด็นครับ <laughs> ลืมนับนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เลือกยอดที่มันสวยๆยอดที่มัน เวลาเราไปปักชำแล้วพอติดขึ้นมาก็ ลูกค้าชอบนะครับ ยอดที่ไม่สวยเราจะไม่เอานะครับผม ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเวลาใกล้เลิกงานแล้วนะครับ ก็เก็บบรรยากาศ ตอนจะเลิกงานให้เพื่อนๆดูนะครับผม ตอนนี้ก็นั่งพักนะครับเหนื่อยนะครับเถ้าแก่ก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ พามาดูนะครับว่า วันนี้อากาศร้อนนะครับ เพราะว่าเขาปิดผ้ายางนะครับกันน้ำไม่ให้น้ำเข้าในสวนนะครับผม เลยไม่มีลมครับวันนี้โอ้โห สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่จะสมัครมาทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดได้ 2-3 วันแล้วนะครับผม รีบๆกันหน่อยนะครับ ถึงวันที่ 6 ตุลานะครับ พี่น้องนะครับ อายุ คนอะไรเขาเรียกเพศชายนะครับผมอายุตั้งแต่ 23 ปีบริบูรณ์ถึง 39 ปีบริบูรณ์นะครับ คุณสมบัตินะครับ เข้าไปดูที่หน้าเว็บเลยนะครับ ไม่งั้นก็เข้าไปที่ กลุ่มแรงงานประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับผม ตอนนี้กำลัง หนาแน่นเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้พี่น้อง คนไทยของเรานะครับ สนใจในเรื่องการมาทำงานที่ประเทศอิสราเอลมากเลยนะครับผม ก็เป็นโอกาสดีนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ สอบเหมือนเกาหลีนะครับ ก็แค่เราไปลงทะเบียนนะครับ ซึ่งลงทะเบียนเราก็ มีคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะรอคิว แล้วก็ เข้าคิวนะครับ รอให้เขาเรียกเรานะครับ เราก็มาได้นะครับ แต่ว่างานจะเป็นลักษณะงานสวนนะครับผม แล้วแต่ว่าใครจะดวงดีนะครับ ตกงานหนักงานเบานะครับผม งานหนักงานเบานะครับ ค่าแรงนะครับผมไม่ตรงตามกรมนะครับ ทุกที่เสมอไปนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับผม มาก็ต้องทำใจนะครับเพราะงานที่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าฝนนะครับหน้าฝนแล้วก็จะไปหน้าหนาวนะครับผม เดือนหน้านี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เตรียมดีๆครับเอาชุดกันฝนมาด้วยนะครับยารักษาโรคนะครับสำหรับใครที่ปวดหลังปวดเอวนะครับผมก็เตรียมยามาด้วยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับพบแต่สิ่งดีๆนะครับผม เข้ามาในชีวิตนะครับ สิ่งร้ายๆโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะได้เบียดเบียนนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ